ค่ะตอนนี้นะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็ได้อัญเชิญมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ เป็นเวลาไทยประมาณ 6:30 น.นะคะ พระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาจากประเทศศรีลังกานะคะ จัดเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่มีอายุอย่างยาวนานกว่า 1,700 ปีนะคะ ก็จะมีรถ นำขบวนนะคะ เป็นรถจากสนามบินนะคะ แล้วคณะพระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็ได้เป็นผู้อัญเชิญดูแลอารักขาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ค่ะพวกเราก็เดินตามไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะคะ ส่งใจอารักขาพระบรมสารีริกธาตุตอนนี้ก็จะเดินทางไปประดิษฐานนะคะณพระสุพรรณเจดีย์นะคะ เฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่สุพรรณบุรีค่ะ เราก็ร่วมสวดมนต์ไปด้วยกันนะคะ ที่พี่หมอลากออกไปอ่ะ ไม่ใช่ไม่ได้ลาก แต่หนูเห็นตรงนั้นมันไม่มีแล้วอะ โทรศัพท์ พี่หมอถือก่อนพี่หมอถือก่อนเดี๋ยวหนูไปถามก็ได้ ฝากไว้เด็ดไว้ก่อน ทุกคนน้อมใจไปด้วยกันนะคะ งั้นเดี๋ยวแอนกลับไปดูก่อนพี่หอม
เฮ้ยเดี๋ยวน้องแจงอยู่ไหนอะน้องแจง
ฝากโทรไม่ได้ด้วยนะ
ไม่พี่ปิดไม่ได้นะ
ฝากไปที่พี่แจงก่อน
แจงอยู่ไหนยังไม่เห็น
طلعت ورقة محمد لا تطلع لا تطلع.
พี่มด ขอเอา
ใส่ไหน ใครเอากระเป๋า
แจงอยู่ไหน น้องแจง
ยังอยู่หน้า
มองไม่เห็น
เดิน ไปกับพวก
ขอทาง น้องแจ้ง แจ้ง ดูให้น้องแอนหน่อยพี่ไลฟ์ไม่เป็นเฮ้ย <laughs> น้องแอนวิ่งกลับไป
แล้วไม่อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ ได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ จากประเทศศรีลังกานะคะ พระบรมสารีริกธาตุนี้มีอายุ เชื่อว่ายืนยาวสืบเนื่องกันมายาวนานมากค่ะ เพราะ เป็นพระธาตุที่ถูกค้นพบที่เมืองโปโรนารุวะ โดยพระเจ้าปรากมธาตุนะคะ ในสมัยพระเจ้าปรากมะพาหุค่ะ ที่เขาขุด ค้นพบได้มี10องค์นะคะ เป็นพระธาตุของ พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ ตระกูลที่รักษาไว้เนี่ยก็สืบทอดกันมา นานมากค่ะ แล้วเขาก็ แบ่งตอนนี้มี10องค์เนี่ย แบ่งมาให้พระอาจารย์เนี่ย5องค์ค่ะ แล้วก็จะมี1องค์ที่จะเสด็จไปที่ภาวนารามลพบุรีค่ะ อีก4องค์จะไปตามเจดีย์ต่างๆที่ละ1องค์นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนออกจากเครื่องค่ะ มีการต้อนรับแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวออกไปจะมีขบวน ที่มารับพระบรมสารีริกธาตุไปที่สุพรรณบุรีนะคะ
พาสปอร์ตมันอยู่ไหน
ต้องใช้พาสปอร์ตนี่เราส่งก่อนใช่ไหม
ขอพาสปอร์ตด้วยหมอแจงด้วย
กล้วยพาสปอร์ต เดี๋ยวปิดก่อนนะ พูดก่อนไหมพูด อะไร
ชื่อพี่ กูอยากทำอะไรกับตรงนี้ไหม
เอาไปให้หลวงพี่ เอาไปให้หลวงพี่
พี่อยู่ด้าน
สองเล่มนี้ท่านไหนบ้างครับของนายกับ คนไหนครับขออนุญาต
กับพี่วีคนใส่แว่น
ขอที่ใส่แว่น ขออนุญาตครับ นิมนต์ครับ